สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Official Trailer Series จารึกรติชา ถูกต้องค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก มาเร็วกว่าที่คิด
จริงจริงจริงตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแบบ
ใช่
ไกลกว่านี้นานกว่านี้
ถูกต้อง ซึ่งตอนนั้นเราได้ทำ pilot ไปนะคะ แล้ววันนี้เขาปล่อย Official Trailer มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครคลิปพิเศษมากมายเราอยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า แล้วเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า
ไป
ของพาราของพาราและเวียงไทยประชาชนอยู่ กายใจ
เขาเรียกว่าหนังพัทลุงครับ
หล่อมากครับ เออ
ทางสยามมีความต้องการ อยากให้ข้าราชการชาวสยาม ได้เรียนรู้ภาษาและขนบวัฒนธรรมของมหามิตรอย่างฝรั่งเศส
Et j'espère que tu donneras le mieux de toi-même et ton qu'à ta prête.
จะดูเดซคริปป่ะไป
ผมชื่อธีรธร
คุณธีรธร
ธีรธร
ผมชื่อ
รติ แปลว่าความยินดี ยินดีที่ได้พบกันนะครับ
โอ้เป็น
ผมจะมารอที่นี่ตอนย่ำค่ำผมขอโอกาสรับรองแขกบ้านแขกเมืองนะครับ นี่ที่ว่าน้องชายของผม
มองชูพี่รติ
โอ้
ฉันรู้สึกราวกับว่าถ้าฉันไม่ได้จับสิ่งใดไว้ ตัวฉันจะหลุดลอยออกไปไกล ฉันไม่รู้มันคืออะไรกันแน่
คุณรติ
คุณที
เรียกพี่ได้ไหม
พี่ที
เรื่องงานมั่นงานแต่งอะที่เคยคุยกันไว้เนี่ยไม่มีอะไรขัดข้องใช่ไหม
Que penses-tu du fait que Siam
Si vous le jugez bon, je refondez.
เป็นใครมาสอนกู
อ้าว
ฉันเข้าใจว่าเธอมาจากโลกเสรี แต่เสรีไม่ได้แปลว่าเธอจะทำร้ายใครได้ตามอำเภอใจ
ขอบคุณสำหรับเงินเดิมพันนะ
เฮ้ย กูเลยอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นใคร
โอ้ย
วันใดที่น้องต้องกลับฝรั่งเศส น้องคงต้องคิดถึงพี่ทีมากเป็นแน่
แค่น้องหลับตา พี่ก็คิดถึงเสร็จแล้ว
ท่านหมื่นใจดีไม่เอาเรื่องที่กระผมชกท่านหมื่น แถมท่านหมื่นยังจะเมตตาสอนภาษากระผมอีก ท่านหมื่นเป็นเทวดาของกระผมเลยนะขอรับ
คุณรติมีดีประภาใช่ไหมคะ
ทั้งกายและใจของพี่จะคิดคำนึงถึงน้องรติแต่เพียงผู้เดียว
โอ้ย
ทั้งกายและใจของน้อง จะคิดคำนึงถึงแต่พี่ทีแต่เพียงผู้เดียวเช่นกัน
จะฝ่าฟันด้วยกันจนสุดหัวใจ ว่า รัก ของฉันและเธอช่างอัศจรรย์
เพลงเพราะจัง
ไม่ว่าวันข้างหน้าโลกจะเป็นอย่างไร ใจของพี่จะเป็นของน้องผู้เดียวไม่มีวันเปลี่ยน
ถ้าฉันรับเองเป็นสหาย ฉันก็จะเป็นสหายกับเองไปจนวันตาย
สองจาก
น้องรักพี่ที
พี่ก็รักน้อง
โอ้ยพี่ก็รักเรา
และพี่จะทำทุกอย่าง ให้ความรักของเราสองคนเป็นจริงให้ได้ แม้จะลำบากยากเข็ญเพียงใด
อืม
หรือแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของพี่ก็ตาม
โอ้โห
จารึกรติชา
จารึกรติชา
Memoir of Rati
ตี
ติดตามชม จารึกรติชา
ว้า
ว้าววันศุกร์
Memoir of Rati ทุกวันศุกร์เริ่มตอนแรก
ใกล้แล้วนะ
ยี่สิบมิถุนายนนี้เวลา
สิบเดือนนี้
สองทุ่มครึ่ง ทางช่องจี
ว้าว
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังที่แรกทาง
ย้อนหลังที่
Netflix เวลา สามทุ่มครึ่ง
อืม อ่า
ว้าว
สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วครับทุกคน สุดยอดมาก
หล่อสามนาที
แล้ว เนาะ
ความรักเบ่งบานสุด
จริงแล้วรู้สึกว่าพอดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจเรื่องราวเนาะ
อืม
ๆอืมอืม
ว่า มันจะเป็นเรื่องของความแตกต่างอ่ะหนึ่งระหว่างความสถานะแล้วก็เชื้อชาติหรืออะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
โลกสมัยก่อนอะไร
อืม
ใช่แล้วก็ย้อนกลับไปด้วยความที่เป็นพีเรียดเนี่ยก็
เงี้ย
อืม
มันก็ต้องมีความขัดแย้งกันอะไรบางอย่างแต่ว่าพอมันเกิดความรักขึ้นแล้วสองตัวละครหลักของเราเนี่ยจะต้องฝ่าฟันต่อสู้ยังไงบ้าง
อืม ต่อเออจะต่อสู้ยังไงให้ให้แบบ
ใช่
จริง
สุดท้ายแล้วได้มาอยู่ด้วยกัน
หรือว่าแบบรักต่างชนชั้นกับคู่รองของเรา
ใช่มันจะเป็นยังไง
แบบว่านักมวยกับคุณหลวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมท่าน
เออท่านหมื่นอะไรสัก
ใช
หมื่นเอ
อย่างนะ
่
อ
ทุกคนก็ต้องมารอลุ้นแหละเพราะว่าเส้นเรื่องของความรัก ที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรพีเรียดสมัยก่อนอ่ะมันมันยากกว่า
อือหือ อือหือ
ณปัจจุบันอ่ะ
กว่ากว่ากว่าเรื่องราวแบบปัจจุบันใช่
ใช่เพราะว่าการยอมรับอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันก็ยังไม่เหมือนสมัย
ใช่
ใช
นี้อะไรอย่าง
ใช
่
งี้เนาะ
่
มันน่าจะเป็นความรักที่ยากประมาณนึง
อืมประมาณ
จริง
เลยอ่ะเออ
หนึ่ง
แล้วพอแบบทั้งไม่ใช่แค่แบบนั่นนะนะเรื่องสถานะแบบชาวต่างชาติกับ
ข้าราชกา
เออ
ข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย
ร
หลายหลายขั้น
เออมันมี
อืม
ซับหลายหลายชั้นเออซับ
มันมีความซับซ้อน
อืม
ของความยากลำบากของเส้นเรื่องที่
ซ้อนนะ ใช
จะทำยัง่ไงให้
อืม
ทั้งสองคนนี้รักกันได้
จริงดูดูแล้วจะยากมากเลยนะคะ
เนาะ จริงเนาะเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นพีเรียดเรื่องแรกของ GMMTV ที่ทำเนาะเพราะว่าเขาไม่เคยทำแนวนี้มาก่อน
เออ เออ
มาก่อนเลย
แล้วการที่แบบเกรซกับอินได้รับ character แบบพีเรียดอย่างเงี้ยก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงทุกคน
อืม อืม จริง แต่มันชวนเขินมากเลยเนาะหมายถึงว่าภาพ
เนาะ
ใช
มูดหรืออะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่า
่มูดมูดของเรื่อง
เออมันค่อนข้างจะชวนแบบ เขินนะแบบการใช้ภาษามันมันมันดูหวานกว่า
อืม
กว่าพูดทั่วๆไปกว่าแบบโลกปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ใช่ใช่ใช่มันมันมีศัพท์แสงบางอย่าง
แบบขอรับอะไรอย่างเงี้ย
เออที่มันรู้สึกแบบมันหวานอะไรอย่างเงี้ย
ขอรับ
เนาะ
ทุกคน
แล้วแบบ feel แบบแล้วคือแบบพอแบบสมัยก่อนอะเวลาแบบเหมือนแบบฉากที่มันจะเป็น moment อะมันก็จะเป็นแบบ moment แบบ
อืม
เออเออ
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ธรรมชาติ
นึกออกไหม
อืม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 
ธรรมชาติ
ก็ต้องรู้ว่ามันจะ
อือหือ
เป็นยังไงบ้างนะคะใช่แล้วพอเราดูแล้วก็ดูนะแบบมีนักแสดงที่เป็นสมทบที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็คือหลายคนที่แบบว่าเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะทุกคน
เออเขาจะสอนนำเสนอออกมายังไง
จริงจริงทุกคน
และเพลงก็เพลงก็เพราะมาก
เพลงเพราะมากเพลงเพราะมากเลยไม่รู้ใครร้อง
เนาะ ใช่
เออไม่แน่ใจเห็นน้องฟอร์ดแวบๆมาเป็น่น้องของ
ใช
พี่พี่เกรซ
ใช่
เออเนาะ
เนาะ
ต้องมารอลุ้นกันว่าเส้นเรื่องความรักจะเป็นยังไงมันแปะอีกแป๊บเดียวเท่านั้นทุกคน
จริง ใช่ เพราะแบบวาวซ่ามากคือมาเร็วกว่าที่คิดจริง
อืมเร็วกว่าที่คิด
เออ
ๆเนาะ
เนาะเออใช่
ยี่สิบมิถุนายนนี้แล้ว
มาแล้วเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเราดูตอนช่วงเปิดผังจิมเอ็มไป
ใช่
อืม
นี่ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เปิดผังเลยไหม
ใช่
เนาะที่ที่เริ่มเอามาแบบปล่อยออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องมาตามรอดูกันเนาะว่าอื่นๆที่เราเคย
อืม
ดูพีเรียดมาจะเอ้ยดูอะไรวะดู
อือหือ
ดู pilot มา
ไพลอตมา
ตลอดมา
จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก็แต่ว่าสำหรับ
เออ ใช่ ก็รอเป็นกำลังใจให้
จารุติชาเป็นกำลังใจให้เสมอนะ
ค่ะ
อืม
ครับผม ยังไม่รับปากว่าจะยังไง
ใช่
เออ
เนาะ
รอรอให้ทุกคนรอมาแบบ
ดูจาก จริงดูจากแพลตฟอร์มแล้วรู้สึกไม่รู้จะทำได้ไหม
ติดตาม เออ เราเราไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวยัง่ไงก็ต้องรอรอดูก่อนเนาะว่าจะ
ใช รอดูก่อนนะคะ
ครับ
ยังไง
ผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย